สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เบรนท์ฟอร์ดหลังรั่วส่งหงแดงยิงถล่ม4-1 กองหลังเบรนท์ฟอร์ดเล่นเกมรับเกรดบอลลีกรองถือเป็นของหวานอันโอชาให้ลิเวอร์พูลขมวบเก็บชัย4-1 รักษาจ่าฝูงอีกสัปดาห์ทว่าปัญหาคือต้องตามอาการบาดเจ็บผู้เล่นเพิ่มอีก3 คนอเฮดโค้ชโทมัสแฟรงค์เปลี่ยน1จุดจากเกมล่าสุดคือให้คริสโตเฟอร์อาเยเล่นแทนอีธานพิน็อกตำแหน่งประกาศหลังตัวกลางคู่หน้าเป็น2แสบไอแวนโทนี่และนีลโมเปด้านเจอร์เก้นคล็อปตัวเจ็บบานควิวินเคเลเฮอร์เฝ้าเสาแทนอลิสซงเบเกอร์เดี้ยงระหว่างซ้อม คอนเนอร์แบรดลีย์ยืนแบ็คขวาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อิบราฮิมาโกนาเต้พ้นแบนทวงตัวจริงขณะที่ม้านั่งสำรองโมฮัมเหม็ดซาลาฟื้นกลับมาผ่านครึ่งชั่วโมงไม่กี่นาทีหงแดงเสียโควต้าเปลี่ยนตัวแรกเคอร์ติสโจนเจ็บต้องให้ไรอันกราเฟนแบ็กลงแทน ซึ่งพอถึงนาที 35 ทีมเยือนขึ้นนำ1-0 เล่นบอลไดเรคอเฟอร์กิลฟานไดสกัดโด่งไปกลางสนามดิโอโกโชต้ามงชงจังหวะแรก ให้ดาวินนูนเยสหลุดเดี่ยวลากไปดวลมากเฟล็กเคนแล้วชิปอย่างเหนือชั้นเสียบใต้คานโชคร้ายเป็นของโชต้าเจ้าของตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของพรีเมียร์ลีก อังกฤษเมื่อโดนล้มทับเข่าเล่นต่อไม่ไหวให้ซาลาลงแทนนาที 44 จบครึ่งแรกผลนี้ก่อนกลับมาเล่นต่อครึ่งหลังคล็อปเปลี่ยนดาวินออกเพราะกล้ามเนื้อตึงๆให้โคดี้กักโปลงแทนแล้วเพียง 10 นาทีหงแดงหนีห่าง2-0 การประสานจัดการสนามกราเฟนแบ็กพลิกบอลไหลออกขวาถึงซาลาจ่ายทะลุตรงกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จับบอลแรกหนีตัวประกบแล้วดิดเร็วเข้าไป สกอร์ไหล3-0 นาที 68 จุดเริ่มเหมือนไม่มีอะไรเคเลเฮอร์สาดบอลยาวไปกลางสนามกักโป้หม่งชงขึ้นหน้าใส่พื้นที่ซึ่งกองหลังเบรนฟอร์ดเกี่ยงกันเล่นจึงโดนซาลาวิ่งจี้ตามลูกไปเบียดชิงเหลี่ยมแล้วล่อเป้าในกรอบไอ มาเหลือซากเจ้าถิ่นจุดประกายความหวังตีไข่แตก1-3 นาที 75 เมื่อขึ้นบอลมาทางกราบขวาอย่างดุดันไหลเข้ากลางโยอันวิซ่าอัดเต็มข้อดับแรกเคเลเฮอร์ซูเปอร์เซฟแต่ไม่พ้นอันตรายโทนี่เล็งไปดาบ2เสียบเสาขวามือแต่ความอ่อนหัดของกองหลังพญาพึ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้ลูก4-1 นาที 86 โจโกเมสตัวสำรองสกัดทิ้งไปริมเส้นทางขวาเบนมีสกัด โจลมบอลถึงลุยดิอาส ไหลออกซ้าย ให้กักโปเอียงไปเท้าซ้ายเสียบเสาแรกจบเกมหงแดงต้อนตือ4-1มีเพิ่มเป็น57คะแนนการันตีจากฝูงอีกสัปดาห์ส่วนพญาผึก หงนิ่งที่อันดับ 14 เหนือโซนตกชั้นเพียง 6 แต้มรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมเบรนท์ฟอร์ด มาร์คเฟล็กเคน เนธานคอลลิน คริสโตเฟอร์อาเยอร์ เบนมีดแมตโรเออร์สเลฟ มาทิอัสเยนเซน คริสเตียนนอร์กาวิตาลียาเนล เซคิโลเรกิลอน ไอแวนโทนี นิลาโมเปลิเวอร์พูล ควีวินเคเลเฮอร์ คอนเนอร์แบรดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต เฟอร์กิลฟานได แอนดี้โรเบิร์ตสัน อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโด เคอร์ติสโจน ดิเอโกโชตา ดาวินนูนเยส ลุยดิอาสผู้ตัดสิน ไมเคิล โอลิเวอร์ คล็อปชมปออลอนโซทำห้างยาได้สุดยอดเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยกย่องชาบีอลอนโซกุนซือเลเวอร์คูเซ่นทำผลงานได้อย่างสุดยอดอลอนโซได้รับคำชมอย่างมาก หลังนำเลเวอร์คูเซ่นนำจากฝูงบุนเดสลีกาด้วยการทิ้งห่างบาเยิร์นมิวนิก 5 คะแนน และยังไม่แพ้ใครจากทุกรายการในฤดูกาลนี้ ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้อดีตแข้งลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่เดอะคอปต้องการให้คุมทีม หงส์แดง ต่อจากเจอเก้นคล็อปที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เมื่อถูกถามถึงหนึ่งตัวกุนซือที่มีโอกาสรับงานต่อจากตัวเองคล็อปตอบว่าชาบีอลอนโซกำลังทำงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และต่อให้คุณถามผมเกี่ยวกับชาบีอลอนโซเมื่อ 8 สัปดาห์ก่อนผมก็คงแบบว่า โอ้ ไม่ก็อด เจเนเรชั่นใหม่มาแล้ว และผมอยากจะบอกว่าชาบีอลอนโซโดดเด่นมากในกลุ่มนั้นเขาพิเศษจริงๆ เขาเคยเป็นนักเตะระดับโลก และมาจากครอบครัวที่ทำงานโค้ชด้วย ซึ่งช่วยได้ระดับหนึ่ง เขาเหมือนโค้ชตั้งแต่ตอนเล่นแล้วฟุตบอลที่เขาเล่นทีมที่เขาสร้างขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เขาทำมันช่างพิเศษจริงๆ ลิเวอร์พูลจะไม่สามารถใช้งานอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้ เนื่องจากบาดเจ็บตอนซ้อมเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเพิ่งเปิดเผยในช่วงเช้าวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นว่าอลิสซงผ่านความพร้อมเป็นตัวเลือกอีกครั้งหลังพลาดช่วยทีมในนัดล่าสุดที่บุกชนะเบอร์ลี่3-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างไรก็ตามในการซ้อมช่วงบ่ายนายทวารทีมชาติบราซิลต้องโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ แฮมสตริงอีกครั้งส่งผลให้ไม่สามารถลงสนามในเกมเยือนรังเบรนท์ฟอร์ดศึกพรีเมียร์ลีก วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ควีวินเคเลเฮอร์ นายทวารมือสองได้โอกาสตัวจริงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันสำหรับเกมเยือนรังผึ้งสุดสัปดาห์นี้และในสัปดาห์หน้าที่จะทำศึกนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับเชลซีก็จะได้เฝ้าเสาตัวจริงเช่นกันอาการเจ็บของอลิสซงถือเป็นข่าวร้ายของหงส์แดงอย่างต่อเนื่องเพราะในเวลาเดียวกันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งก็บาดเจ็บมาจากเกมกับเบอร์ลี่และจะพลาดนัดชิงคาราบาวคัพในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมขึ้นนำที่จะได้ตัวจอร์จี ซูดาคอฟนักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในยุโรปที่มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 150 ล้านยูโรสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้กำลังให้ความสนใจในตัวของจอร์จี ซูดาคอฟยอดกองกลางดาวรุ่งจากสโมสรชัคตาโดเนตกอทีมมหาอำนาจของลีกยูเครนเป็นอย่างมากและต้องการที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างก็อยากได้ตา ว่ายอดดาวรุ่งที่ดีที่สุดของยุโรปรายนี้ไปร่วมทีม ด้วยเช่นเดียวกันและก็เชื่อได้ว่าการจะเกิดสงครามแย่งตัวนักเตะในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยจอร์จี ซูดาคอฟกองกลางตัวรุกในวัย 21 ปีจากสโมสรชัคตาโดเนตนั้นได้ถูกยกย่องว่าเป็นกองกลางดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งของยุโรป ในเวลานี้และมีหลายสโมสรชั้นนำที่ต่างก็กำลังไล่ล่าลายเซ็นของเขาอยู่ในเวลานี้ โดยทางด้านของแคชิโอมุคอโทสื่อชื่อดังในอิตาลีก็ได้ออกมายืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเป็นทีมขึ้นนำอยู่ในเวลานี้สำหรับดีลการย้ายทีมของจอร์จีซูดาคอฟ โดยสื่อรายนี้ยืนยันว่าและลิเวอร์พูลนั้นกำลังเข้าใกล้นักเตะรายนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าหากจะมองว่าทีมไหนที่มีโอกาสได้ตัวจาก ออจีซูดาคอฟเข้าสู่ทีมมากที่สุดก็ต้องยกให้เป็นลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น โดยปัจจุบันจอร์จีซูดาคอฟนั้นมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 150 ล้านยูโร หรือ 128 ล้านปอนด์ที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่เซ็นเอาไว้จนถึงปี 2028 แต่ถึงอย่างนั้นก็คาดว่าทางด้านของชัคตาโดเนตจะยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอจำนวน 50 ล้านยูโร หรือ 42.8 ล้านปอนด์สำหรับทีมที่สนใจและพร้อมปล่อยตัวจอร์จีซูดาคอฟออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยแต่ก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลนั้น อาจจะมองว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวที่แพงจนเกินไปตามสไตล์ของ พวกเขาและอาจจะมีการต่อรองราคาให้ถูกลงมาอีกเป็นจำนวนมากเพราะนักเตะรายนี้ยังคงเป็นเพียงแค่นักเตะดาวรุ่งเท่านั้นและยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากนักในเวทียุโรปแน่นอนเองโดยจอร์จีซูดาคอฟถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลางแต่ตำแหน่ง ที่ถนัดที่สุดของเขานั้นคือการเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 และในตอนนี้จอร์จีซูดาคอฟก็ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะตัวความหวังและเป็นเพชรเม็ดงามของทีมชาติยูเครนและเมื่อตัวของเขานั้นได้รับประสบการณ์ในสนามเพิ่มมากขึ้นแล้วหลักก็เขาก็ย่อมที่จะกลายเป็นนักเตะที่เก่งกาจในอนาคตได้อย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่ในเองที่น่าแปลกใจอะไรเลยถ้าหากจะเห็นทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังลงแข่งขันไล่ล่าตัวผู้เล่นรายนี้แต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นก็ต้องมารอดูนโยบายของผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าจะส่งเสริมการซื้อผู้เล่นพรสวรรค์สูงที่มีอายุน้อยทั่วโลกเข้าสู่ทีมเหมือนกับที่เจอร์เก้นคล็อปพยายามส่งเสริมในช่วงก่อนหน้านี้หรือไม่ และลิเวอร์พูลจะได้ตัวจอร์จีซูดาคอฟเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ตามที่ต้องการหรือไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ